สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ทำไมเราถึงหิวระหว่างที่เราทำ IF นะคะ ก่อนอื่นนะคะ IF คืออะไรนะคะ IF ก็คือ intermittent fasting นะคะ ก็คือการอดอาหารเป็นช่วงเวลานั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแบบแพร่หลายทั่วโลกเลยนะคะ ที่ประเทศไทยเรานะคะ สาวๆนะคะ ที่อยากลดน้ำหนักก็นิยมทำกันมากๆเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 23 1ก็คืออดอาหารช่วงเวลา 23 ชั่วโมงนะคะ กิน 1 ชั่วโมง 22 2 นะคะ ก็คืออดอาหาร 22 ชั่วโมง กิน 2 ชั่วโมงนะคะ 18 6 นะคะ ก็คือไม่กิน 18 ชั่วโมง แล้วก็มากินที่ 6 ชั่วโมงนะคะ รายละเอียดนะคะ มีมากกว่านี้แน่นอน แต่ว่าเพื่อนๆ อาจจะหาข้อมูลได้จาก Google หรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ search ใน YouTube ก็จะมีคนที่อธิบาย intermittent fasting ให้ฟังเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ สนใจนะคะ สามารถศึกษาต่อได้นะคะสำหรับ IF นะคะ กิฟจะมาพูดถึงช่วงเวลาที่เราอดอาหารนะคะ ว่าทำไมเราถึงหิวระหว่างนั้นนะคะ มันมีสาเหตุนะคะ ที่จริงการทำ IF ที่ถูกต้องนะคะ จะไม่มีการหิวแล้วก็รู้สึกอิ่มตลอด คนที่หิวระหว่างที่ทำ IF สาเหตุเกิดจากอะไรบ้างมาฟังกันนะคะ อันดับแรกก็คือเกิดจากความเครียดนะคะ เราเครียดจากอะไรนะคะ เครียดจากการนอนไม่หลับ เครียดจากเรื่องงาน สภาพจิตใจเรานะคะ มีความเครียดอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ หรือว่าทำงานหนักหรือว่าไม่ได้พักผ่อนที่เพียงพอนะคะทำให้เรานะคะเครียดได้นะคะ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราหลุด IF ได้นะคะ เราออกกำลังกายบวกกับการกินน้อยนะคะ ออกกำลังกายเยอะแล้วก็กินน้อยไม่ทำให้เราผอมนะคะ เพราะว่าร่างกายเรามีการใช้พลังงานออกไป แต่เรากลับเอาเข้าไปในร่างกายเราน้อยนะคะ มันทำให้สารอาหารที่จะเข้าไปในร่างกายของเราไม่เพียงพอนะคะ อันนี้นะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายนะ เพื่อนๆจะต้องรู้ว่าสารอาหารที่เราจะกินต่อวัน ต้องกินในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราหลุด IF ได้นะคะข้อที่ 3 นะคะ กินโปรตีนไม่ถึงนะคะ ต่อวันนะคะ ร่างกายของเราต้องการโปรตีน 0.8 ถึง 1 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมของเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ กิบน้ำหนัก 60 ใช่ไหม น้ำหนัก 60 ก็ต้องรับโปรตีนประมาณ 56 กรัมถึง 60 กรัมนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากอะไรบ้างนะคะ อย่างกิฟกินปลา เนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่นะคะ เราต้องกินในปริมาณที่ร่างกายเราต้องการนะคะ โปรตีนเราถึงจะถึงนะคะทำให้การทำ IF ของเรานะคะ ได้ผลมากยิ่งขึ้นเนาะ การทำ IF นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกิฟงดน้ำตาลงดผงชูรสนะคะ น้ำหนักกิฟอะก็ถึงลงมาได้นะคะ แล้วก็การทำ IF ที่เคร่งครัดนะคะ แล้วก็โปรตีนถึงนะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำ IF นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะสวยแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ
불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy.